ครับสวัสดีนะครับก็พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเพชรกาเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับในช่อง YouTube นะครับวันนี้นะครับผมนะครับขอนําเสนอนะครับเครื่องรางขนาดสาลิกานะครับนี่นะครับสามเล่มนะครับด้ามเขากว้างฝักไม้นะครับด้ามเขากว้างฝักไม้นะครับ ทั้ง3เล่มเลยนะครับเป็นไซส์ขนาดสาริกานะครับเล่มแรกนะครับเป็นสาริกาของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวนนะครับเล่มที่2นะครับเป็นสาริกาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นสาริกาของหลวงพ่อกลวยวัดโคศิตารามนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับโทรมานะครับผมที่061059 16 6 3สนะครับขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงไอนะครับอากาศเปลี่ยนนะครับอากาศเปลี่ยนนะครับก็เลยมีอาการไอนะครับครับก็ขอกราบขออภัยมาที่นี้นะครับเรามาชมเล่มแรกนะครับผมเนี่ยครับเป็นสาริกานะครับเล่มนี้ของหลวงพ่อรุ่งนะครับแห่งวัดหนองสีนวลนะครับเนี่ยครับความยาวฝักรวมด้ามนะครับอยู่ที่2นิ้วครึ่งนะครับเล็กนะครับ มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับนี U, ่นะครับด้ามเขาเก้งนะครับหรือเขากวางนะครับนี่นะครับครับดูทองเหลืองเก่านะครับน่ครับมีตะขันขึ้นเลยนะครับดูไม้นะครับนี่ครับดูภาพเขานะครับอาจจะเป็นเงาหน่อยนะครับพอดีมานั่งนะครับข้างนอกนะครับรับแสงแดดตอนเช้าๆนะครับ อาคลิปตอนเช้าๆนะครับอาจจะลงให้ทุกท่านได้ชมกันอาจจะเป็นตอนสายๆหรือบ่ายๆนะครับนี่นะครับพอดีก็ติดภารกิจงานประจํานะครับก็เลยต้องได้ลงคลิปไว้นะครับอัดคลิปไว้ตอนเช้าๆนะครับก่อนเข้างานนะครับนี่นะครับความยาว2นิ้วครึ่งนะครับเป็นศาริกาหลวงพ่อเดิมเอ้ยหลวงพ่อลุ่งนะครับขออภัยครับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะครับ ใบมีดนะครับใบมีดนะครับอยู่ที่1.2นิ้วนะครับเห็นไหมครับนะครับสันหนานะครับเป็นขนาดหนานะครับไม่ขึ้นคมนะครับนะครับนี่นะครับลายสวยนะครับนี่ครับเดิมเดิมนะครับไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับมาจากเจ้าของเดิมเดิมท่านนะครับนี่นะครับ ได้มาจากเจ้าของเดิมๆท่านนะครับขออนุญาตซูมชัดๆนะครับนี่นะครับลายตอกนะครับสันมีดนะครับเห็นไหมครับมีตะกุด3ามดอกนะครับเงินทองนาคนะครับนะครับเห็นไหมครับสันมีดหนามากนะครับดูข้างนะครับนี่นะครับความเก่าของเขานะครับดูลายตอกนะครับนี่นะครับ ถือว่าายากนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ0610591663นะครับลายเบอร์เดียวกันนะครับเนี่ยครับ มาชมเล่มที่สองนะครับเล่มนี้นะครับเป็นสาริกานะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่นะครับความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่นะครับสามนิ้วครึ่งนะครับตีไปสามนิ้วครึ่งนะครับด้ามเขากว้างเช่นกันนะครับฝักไม้นะครับกันรัดด้ามตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับนี่นะครับแหมตรงนี้นะครับรัดด้วยหวายนะครับนะครับแล้วก็ถัดมานะครับจะรัดด้วยทองเหลืองนะครับ มีเสริมด้วยทองเหลืองนะครับนะครับดูสภาพเก่าของไม้นะครับไม้เก่านะครับเป็นไม้ประยูงเก่านะครับนี่ครับฝักที่ทําจากไม้ประยุงนะครับดูความเก่าของสีไม้นะครับดูการยุบตัวของไม้นะครับเห็นไหมครับเก่าเก่าเดิมเดิมนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นรูเป็นรอยยุบรอยแห้งรอยแตกระแหงนะครับ นะครับดูความแห้งของเขานะครับครับผมนะครับเป็นทรงอิโต้นะครับหรือบางท่านก็อาจจะเรียกเรียกมีดเสียนหมากนะครับนี่ครับหรือจะเป็นทรงอิโต้ก็ได้นะครับนี่นะครับความยาวของใบมีดนะครับความยาวของใบมีดนะครับนะครับเกือบ2นิ้วนะครับเหลือนิดนึงเหลือสเซนจะ2นิ้วนะครับนี่นะครับถูกตอกลายนะครับเห็นไหมครับ รอยตอกเก่านะครับขออนุญาตซูมนะครับให้ดูธรรมชาติในร่องนะครับนะครับที่รอยตอกขึ้นมานะครับนะครับอักขระพระคาถาเต็มเลยนะครับตอกอักขระไว้นะครับนี่ครับถือว่าหนานะครับสันมีดหนานะครับนี่ครับสันมีดหนาดูข้างนะครับ แน่นไม่โยกไม่คอนนะครับครับเป็นสามนะครับนี่ครับหลงพ่อเดิมแห่งวัดหนูโพนะครับครับก็ถือว่าไซนี้หายากนะครับปกตินะครับทุกท่านก็จะเห็นนะครับเป็นด้ามงาฝักงานะครับจะไม่ค่อยเจอนะครับบ้านๆแบบนี้นะครับครับบ้านๆนะครับทําจากเขากวางนะครับ สาริกาส่วนมากจะเป็นตามงาฝักงานะครับแต่ถ้าเปบบ้านๆอย่างนี้นะครับนะครับขออนุญาตนําออกนะครับนะครับก็จะหายากหน่อยนะครับมาชมเล่มสุดท้ายนะครับเล่มนี้นะครับเป็นเครื่องรางของหลวงพ่อกลวยแห่งวัดโคศิตารามนะครับนี่ครับความยาวนะครับอยู่ที่สีนิ้วนะครับยาวขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นด้ามเขาเช่นกันนะครับเขากว้างเช่นกันรัดด้วยปีนียมนะครับ ก้นรัดด้ามเป็นปีเนียมนะครับแห้รัดฝักก็เป็นปีเนียมนะครับนะครับด <the uh ูไ okay. ม้นะครับการยุบของเขานะครับนะครับดูการแห้งการแยกตัวของเขานะครับวกความเหี่ยวความแห้งของเขานะครับนี่นะครับนี่นะครับเดิมนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับนี่นะครับนาฬิกายุคต้นต้นของหลวงพ่อกลวยเลยก็ว่าได้นะครับนี่นะครับรอยตอกนะครับ ธรรมชาตินะครับความยาวของใบมีดนะครับความยาวใบมีดอยู่ที่สองนิ้วนะครับเป็นเหล็กดำนะครับยุคต้นต้นของหลวงพ่อลุงนะครับเหล็กดำนะครับนี่นะครับดกข้างนะครับข้างยุบตัวลงไปนิดนึงนะครับนะครับนี่ดอยตอกอัขระนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับเหล็กออกสีเขียวเลยนะครับนะครับมีส่วนผสมของเหล็กน้ําผีนะครับนี่นะครับ๋ยวท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับที่0 6 1 0 5 9 1 6 6 3นยเนะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ